การละครั้งหนึ่งมีเศรษฐีคนหนึ่งชอบทำบุญทำทานชอบช่วยเหลือชาวบ้านชาวเมืองอยู่เป็นประจำ ต่อมาวันหนึ่งเศรษฐีก็คิดว่าหมู่บ้านนี้มีวัดแต่ยังไม่มีพระประธานเลยจึงอยากได้พระประธานไว้ประจำวัดของหมู่บ้าน จึงไปเป่าประกาศให้ชาวบ้านมาช่วยกันทำบุญสร้างพระประธานซึ่งถือเป็นบุญใหญ่มาก มีหญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอยากจะทำบุญด้วย แต่ด้วยความยากจนไม่มีเงินมีทองเลยเธอเองก็อยากที่จะทำบุญ เลยคิดว่าจะออกไปตัดฟืนเพื่อนำไปเป็นเชื้อเพลิงสำหรับใช้หล่อพระประธาน เธอได้เข้าไปในป่าที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเพื่อไปตัดฟืนเพียงคนเดียว ระหว่างนั้นก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งผ่านมาเห็นก็ถามเธอว่า น้องสาวจะตัดไม้ไปทำอะไรหรือ เธอก็ตอบว่า ท่านเศรษฐีจะทำบุญใหญ่สร้างพระประธานของวัดประจำหมู่บ้านฉันก็เลยจะเอาฟืนที่ตัดไว้ได้นี้ไปช่วยทำบุญจ้า ชายคนนั้นได้ฟังก็อยากจะร่วมทำบุญด้วยก็เลยช่วยเธอตัดฟืนจนได้ฟืนเป็นจำนวนมาก แล้วก็ได้ช่วยการหาบไปไว้ที่บ้านของท่านเศรษฐี พอสร้างพระประธานเสร็จก็มีการทำบุญเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพระประธานองค์ใหม่ หญิงสาวผู้นั้นก็ได้ไปร่วมทำบุญในงานด้วย ได้เข้าไปกราบอธิษฐานขอพรขอให้เกิดในชาติหน้าอย่าได้ยากจนเหมือนในชาตินี้เลย ขอให้ได้ไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีร่ำรวยเงินทองมีชีวิตที่สุขสบาย ส่วนชายหนุ่มคนนั้นก็อธิษฐานภาวนาขอให้ในชาติหน้าให้ได้ไปเกิดบนกองเงินกองทองมีชีวิตที่สุขสบายอย่าได้ยากจนเงินทองเลย ต่อมาเมื่อทั้งสองคนตายลงหญิงสาวผู้นั้นก็ได้ไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีตามที่ตนได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้เมื่อชาติที่แล้ว พอเติบโตเป็นสาวเมื่อถึงอายุที่จะต้องออกเรือนแต่งงานท่านเศรษฐีก็ได้เป่าประกาศให้ผู้ชายทั่วทั้งเมืองมาให้ลูกสาวของตนเลือกเป็นลูกเขย ได้มีผู้ชายมากมายเกือบหมดทั้งเมืองมาให้ลูกสาวดูตัวเพื่อเลือกแต่งงานด้วย แต่ว่าไม่มีผู้ใดเป็นที่พึงใจต้องตาของลูกสาวเศรษฐีเลย ท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อจึงได้ถามคนใช้ว่ายังมีผู้ชายในเมืองเหลืออีกไหม คนใช้ก็ตอบว่า ยังมีผู้ชายอีกคนหนึ่งขอรับ แต่ว่าพอเป็นคนยากจนใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆไม่มีเสื้อผ้าใหม่จะนุ่งทำให้อายผู้คนก็เลยไม่มาร่วมงานดูตัวคัดเลือกด้วยขอรับ ท่านเศรษฐีก็บอกว่าให้ไปพาตัวมาให้ลูกสาวดูก่อน คนใช้ได้ไปพาตัวหนุ่มยากจนคนนั้นมาที่บ้านของท่านเศรษฐี ชายยากจนผู้นี้ในอดีตชาติก็คือชายคนที่ช่วยหญิงสาวตัดฟืน นั่นเอง ลูกสาวเศรษฐีเมื่อได้เห็นก็ตกหลุมรักชายหนุ่มในทันที บอกว่าจะเลือกชายคนนี้เป็นสามี ท่านเศรษฐีได้ฟังก็เสียใจ ว่าลูกสาวจะเลือกคนยากจนอย่างนี้เป็นสามี เขาคงต้องอับอายชาวบ้านชาวช่องเป็นอย่างมาก จึงบอกลูกสาวของตนว่า ลูกเอ้ย ถ้าลูกจะเลือกผู้ชายคนนี้พ่ออับอายชาวบ้านเขา พ่อจะแบ่งเงินแบ่งทองให้ลูกไปอยู่ด้วยกันที่บ้านของชายผู้นี้ เจ้าอย่าน้อยใจหรือได้โกรธพ่อเลยนะ ลูกสาวเศรษฐีจึงต้องไปอยู่ที่บ้านของชายหนุ่มตามที่พ่อบอก ท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อได้มอบเงินทองให้ลูกสาวนำติดตัวไปด้วยจำนวนหนึ่ง แต่ไม่ได้มากมายอะไรนัก เมื่อไปอยู่กินกันเพียงสองคน เงินที่ได้มาก็ได้นำไปซื้อของกินของใช้หมดไปในทุกๆวัน ส่วนชายหนุ่มไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหน ก็ได้เงินมาไม่พอกินพอใช้ เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน เงินที่ผู้เป็นพ่อให้มาก็หมดไป เหลือเพียงทองคำแท่งซึ่งเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่มี ลูกสาวเศรษฐีก็บอกกับสามีของเธอว่า พี่เอาทองคำแท่งนี้ไปขายในเมืองเถอะ จะได้มีเงินมาใช้จ่ายกัน ฝ่ายชายหนุ่มผู้เป็นสามี เขาเองเกิดมาไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้มาก่อนว่าทองคำเป็นอย่างไร ก็เถียงเมียไปว่า นี่มันทองคำแท่งที่ไหนกัน จะให้พี่ไปขายได้ยังไง ก้อนแบบนี้ที่ใต้พื้นกระท่อมมีเยอะแยะไป เมียก็เลยถามว่า ไหนพี่พาฉันไปดูซิ พอชายหนุ่มพาลูกสาวเศรษฐีไปดู ก็ปรากฏว่าข้างใต้กระท่อมนั้น คือทองคำแท่งที่ถูกดินถมทับไว้จำนวนมากมายอยู่เต็มใต้พื้นกระท่อม ลูกสาวเศรษฐีได้ไปบอกเรื่องนี้กับพ่อของเธอ เพื่อให้ช่วยมาดูว่าเป็นแท่งทองคำจริงหรือไม่ ท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อ เมื่อมาดูก็เห็นว่าเป็นแท่นทองคำจริงๆ ก็สั่งให้คนใช้เอาเกวียนไปลาก เอาไปไว้ที่บ้านของตน คนใช้ใช้เกวียนลากไปเท่าไรก็ไม่รู้จักหมด ทางด้านท่านเศรษฐีก็ดีอกดีใจ เลี้ยงต้อนรับลูกเขย กลายเป็นว่าลูกเขยของตนนั้นร่ำรวย มีแท่นทองคำเต็มพื้นเรือน ชายหนุ่มกับหญิงสาวเลยได้เป็นมหาเศรษฐีกันไปทั้งผัวทั้งเมีย ตั้งแต่นั้นมาก็อยู่กินกันอย่างมีความสุข